นี่ก็ ดี ไอ วาย นะครับผม แอร์เคลื่อนที่ Hisense ทำให้มันเย็นกว่าเดิมนะครับ ง่ายๆครับผม ต่อสองท่อ แบบนี้ครับ ต่อท่อลมร้อนออกไปข้างนอก ทำง่ายๆครับผม นะ ไม่มีอะไรยาก ก็เย็นขึ้นนะครับ หลักการก็แค่เอาลมจากข้างนอกมาระบายความร้อนคอยเย็น เอ้ย คอยร้อนนะครับ ทำง่ายๆครับผม ทำตาม YouTube เลยครับ เย็นขึ้นด้วยนะครับผม ข้างหลังก็เป็นบานเกล็ดนะครับ ห้องก็ประมาณ สามคูณสี่เมตรนะครับ สูงก็ สองเมตร เอ้ย สองเมตรห้าสิบประมาณนั้นครับ แอร์ตัวนี้ก็อยู่ที่ประมาณ แปดพัน บี ที ยู นะครับ ซื้อมาจากโลตัส ก็เย็นใช้ได้แล้วครับผม สำหรับ สำหรับแอร์รุ่นนี้ เพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับ ต่อสองท่อเย็นจริงครับผม ขอบคุณครับ